เครื่องซักผ้าซัมซุงอัตโนมัติ ถ้าต้องการให้ซักปั่นอย่างเดียว ปั่นหมาดอย่างเดียวนะคะ เราสามารถกดเปิด อืม แล้วเลือกโหมดค่ะ โปรแกรม ตอนนี้มันอยู่ที่ซักปกติใช่ไหมคะ เราก็มาเลือกที่ อ่า ตอนนี้ก็จะหายไปใช่ไหม แล้วก็มา Rinse Time อันนี้ก็คือล้าง เหลือแต่ช่อง Spin Time ตัวนี้ค่ะ ให้เรากดตั้งเวลาที่เราต้องการปั่นหมาดได้เลย สังเกตไหมคะ เวลาก็จะลดลงลดลงไฟแต่ละช่อง ช่องเวลาซักก็ดับ ช่องเวลาล้างกี่ครั้งก็ดับแล้ว ก็จะเหลือแค่เวลาปั่นหมาดอย่างเดียว จากนั้นก็กด สตาร์ทได้เลยค่ะ พอกดสตาร์ทแล้วเครื่องก็จะประมวลผลแล้วก็ทำการปั่นหมาดแค่อย่างเดียว เท่านี้ค่ะง่ายมากเลย